นี่นะฮะตอนนี้ไหมเราก็เริ่มแก่เต็มที่แล้วนะฮะ นู่นฮะ ก็เริ่มชักใหญ่นะฮะ นี่นะฮะ ตัวก็ต้องหดตันแบบนั้นนะฮะเนี่ยเนี่ย เขาจะชักใหญ่แบบนี้นะฮะไหมแก่นะฮะ นี่นะ เขาเรียกว่าไหมแก่แล้วฮะเต็มที่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีส่วนน้อยนะฮะ นะฮะ แต่เขาก็มี เขาก็มีไปทั่วนะฮะรอยเขานั่นใหญ่ไปทั่วแล้วนะฮะนู่นฮะ เพราะเขาไม่มีช่องที่จะชักใยได้นะฮะ พอเราได้ถ่ายมูลก็ออกไปกิ่งไม้ออกหมดนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้เขาโตเต็มที่แล้วนะฮะ นะฮะเขากำลังชักใยนะฮะนี่ฮะ เนี่ยตัวเขาต้องหดตั้นแบบนี้นะเขาจะชักใย เดี๋ยวใหญ่ก็จะหุ้มตัวเขาทั้งหมดนะฮะตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะเขาทำหลังอยู่นี่นะฮะ นี่ฮะ เขาเริ่มแกะเต็มที่แล้วนะฮะ แล้วก็มีฮะนู่นฮะ นู่น ไหนฮะ นู่นฮะ เห็นแวบๆนู่นฮะ ขาวๆแล้วนะฮะเนาะ จุดขาวๆเขากำลังทำหลังอยู่นั่นฮะนะ เขาก็เริ่มมีทำหลังนะฮะนู่นฮะ เริ่มมีหลายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะดูตัวนะฮะตอนนี้นะฮะ ดูตัวว่าเขาสุกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ เนี่ยแอบที่ชูคอแบบนี้ฮะสุกแล้วนะฮะนี่นะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ชูคอเนี่ย สุกแล้วนะฮะ เนี่ย เนี่ย ที่มีชูชูขึ้นมานะฮะ เขาได้ใส่หมดแล้วนะฮะแก่เต็มที่แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่กำลัง กำลังทำรังนะฮะนี่นะฮะ เนาะ กำลังชักใหญ่ฮะ นี่ฮะ ใหญ่กำลังเริ่มมานะฮะ นะฮะต่อไปสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ ดูฮะ เขาก็เริ่มนะฮะ เริ่มชักใยออกมาแล้วนะฮะ เราก็จะดูตอนนี้เราก็จะดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ว่าเขามีตัวสุกกี่เปอร์เซ็นต์ฮะแต่ตอนนี้เขาแก่สุดแล้วนะฮะ เนี่ยโอ้เต็มที่นะฮะ เริ่มมีตัวสุกนะฮะ ก็เริ่มสุกนะ เขา เขาสุกก่อน สุกก่อนเขาจะชอบมาทำรังตามที่มีกิ่งกิ่งไม้เราก็ด้งกระเด้งแบบนี้นะฮะ นี่ฮะเวลาเราเลี้ยงฮะพยายามอย่าให้มีกิ่งไม้ซ้อนกันงอนงอนขึ้นแบบนี้นะฮะ เขาจะชอบมาเกาะทำรังในช่องว่างนะฮะ นั่นฮะ ห้ามให้มีแบบนี้นะฮะ นะ แต่มีเป็นช่องไม้ แบบนั้นฮะนั่นนะ แบบนั้นนะ เขาจะเข้าไปทำรังตามซอกตามนั้นเลยนะฮะ นะฮะ แล้วเราเลี้ยงเราต้องพยายามเลี้ยงให้เรียบนะฮะเนี่ยวางกิ่งให้เรียบนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็พาชมฮะ เขาก็เริ่มสุกแล้วนะ ที่ก็ชูคอปะงกปะเงกนู่นฮะ นู่นฮะ เขาหา หาที่ทำรังนะฮะ นั่นนะ ตอนนี้เขาก็เริ่ม เริ่มสุกนะฮะ เริ่มมีเปอร์เซ็นต์สุกขึ้นมาแล้วนะฮะ จากเมื่อวานไหมเก่นะฮะแต่วันนี้สุกแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีจัดการของเรานะฮะ นี่ฮะ ถ้าก็สุกเยอะเราก็ใช้จ่อขอบเลยนะฮะ ถ้าสุกน้อยก็จะเก็บตัวที่สุกก่อนออกนะฮะนู่นนะตัวเรื่องเหลืองนะเขาสุกแล้วนะฮะ ที่สีจะเปลี่ยนไปนู่นนะนู่นนะ อันนั้นเขาแก่แล้ว เขาโตก็โตเต็มที่จนก็หดกลับแล้วก็เขาจะทำเป็นแดกเด้แล้วนะฮะ นี่นะ เขามีโตสุดแล้วก็หดได้นะฮะ นะฮะ เราให้ชมนะ นี่ฮะ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีสุกแล้วนะ เริ่มนะเริ่มฮะ นี่นะ เริ่มพ่นใหญ่เข้าไปในซอกนู้นแล้วนะนี่ฮะ นะ ตัวนั้นนะสุกแล้วนะโตเต็มที่แล้วนะ โตจนก็หดตัวกลับไปแล้วนะ ตัวก็จะเป็นสีเหลืองๆนะนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทำใหญ่นะนั่นฮะ นั่นนะ วิธีการ ดูไหมสุกไม่สุกนะไหมโตเต็มที่นะ นี่นะ เนี่ย ในซอกเนี่ย ไต่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราให้ชมนะ นี่ไต่ตรงนี้นะเนี่ย ก็แอบทำรังอยู่ใต้นี่นะเนี่ย ขมวนจะเสร็จแล้วนะเนี่ย เวลาเลี้ยงกิ่งมอนอย่าให้ไม้กระดงกระเด้งแบบนี้นะฮะ ถ้ามีซอกได้นะฮะเขาจะเข้าทำรังตามซอกนะฮะ เนี่ย ถ้าเขาช่วงเขาจะสุกก็อย่าให้เขากินใบหม่อนเยอะนะฮะ ถ้าเขากินไม่หมดเขาจะใช้ใบหม่อนนะฮะเขาจะมวนมวนทำหลังนะฮะ นะ เราก็พาชมนะ วันนี้เราเพิ่งถ่าย ถ่ายขี้ไปนะแต่เขาก็ขึ้นมาเยอะเหมือนเดิมนะเนี่ย เขากินเยอะขี้เขาก็จะเยอะนะเนี่ย จนขี้แบบนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะฮะ นะ ตอนนี้เขาเริ่มเริ่มหารังนะ เริ่มหาที่ทำรังนะตอนนี้นะ นะฮะ ตัวล่างหมายสองนะ ทีนี้ก็ทำซะฮะดูฮะ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าไหมสุกนะถ้าเราไม่รู้ว่าไหมสุกนะ ไหมก็จะมุ่นทำหลังหมดเลยนะฮะเนี่ยเนี่ย ที่ที่เป็นไม้เป็นชั้นเป็นโพรงแบบนี้นะฮะ เนี่ยที่เป็นกิ่งหวางแบบนี้นะฮะ เขาจะมุ่นลงไปทำหลังหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ เนี่ย สังเกตดูนะฮะ แต่ก็เริ่มสุกนะก็จะมุดลงใต้ล่างนะฮะ มุดลงอยู่ใต้ล่าง ปกติไหมเขาต้องขึ้นอยู่ด้านบนทั้งหมดนะฮะ ยกเว้นตอนที่เขาสุกนะฮะ พอเขาสุกเขาจะมุนลงไปใต้ล่างนะฮะนู่นฮะ เขาจะมุดลงไปหาช่องนะช่องที่เขาทำรังนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยเนี่ย แบบนี้ก็ตะมุดเนี่ยนะฮะ เนี่ย ก็มุดไปนะนน นนมุดนน กำลังทำหลังอยู่นนฮะ ก็ต้องมุดหนีลงไปทำหลังด้านล่างนะ นะฮะเราก็มาอัปเดตให้ชมแค่นี้ก่อนนะฮะ เนี่ยไหมเราโตเต็มที่นะฮะ สุกแล้วนะฮะ แต่ยังสุกไม่เยอะนะยังครอบจ่อไม่ได้นะฮะ